พวกเขาเข้ามาเป็นแบรนด์ที่มีบทบาทในวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยเนี่ยอย่างยาวนานครับ และพยายามขยายวงกว้างไปสู่การสนับสนุนการแข่งขันระดับโลกด้วยครับ โดยเข้าไปเป็นผู้สนับสนุนหลักของการแข่งขัน MotoGP มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และยังถือสัญญายาวมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ดังนั้นเมื่อคุณได้ดูการแข่งขัน MotoGP นะครับ คุณก็จะได้เห็นป้ายโฆษณาของสิงห์ประดับอยู่ตามจุดต่างๆ ทำให้เกิดภาพจำชัดขึ้นเรื่อยๆครับว่าสิงห์นี่แหละครับคือตัวแทนแบรนด์ที่ผูกพันกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตอันดับหนึ่งของประเทศไทย นอกจากนี้ยังก้าวไปไกลในระดับโลกอีกด้วยครับ
WonderWheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว เล่าเรื่องโดยจิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ WonderWheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็วนะครับ ฝากช่องทางของเราไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับ Main Stand Thailand นะครับ ยังคงเดินหน้าเข้าสู่หลัก สี่แสน ซับแล้วนะครับ ก็พยายามหาคอนเทนต์หลากหลายครับ ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของฟุตบอลแล้วตอนนี้เรามีเพียบเลยครับ ก็ฝากติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแน่นอนครับ WonderWheel มาเนี่ยจะเป็นเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตครับ ซึ่งถ้าเรามองในภาพรวมของประเทศไทยนะครับ ช่วงหลังต้องยอมรับนะครับว่ามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมากครับ รวมถึงมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันใน MotoGP นะฮะศึกสองล้อ หรือว่าสี่ล้ออย่าง Formula วัน ก็ได้รับความสนใจมากขึ้น แต่ถ้าจะมองไปที่ผู้สนับสนุนนะครับ แบรนด์ที่ถูกเรียกว่ารันวงการมอเตอร์สปอร์ตของเมืองไทยนะครับ ต้องยกให้กับสิงห์ครับ และนี่คือเรื่องราวของสิงห์ครับ กับการพยายามผลักดันลงทุนลงแรงครับ เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ในโลกมอเตอร์สปอร์ตให้กับคนไทย และก็เป็นการยกระดับกีฬาชนิดนี้ครับ ให้ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆครับ ติดตามไปพร้อมๆกันที่นี่นะครับ กับแนวคิดวิธีการและวิสัยทัศน์ของสิงห์ครับ ถ้าเราจะเริ่มต้นนะครับ จริงๆแล้วกีฬาความเร็วเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะสองล้อสี่ล้อเนี่ยมันเป็นที่นิยมอย่างสูงอยู่แล้วครับ ในโลกของกีฬาระดับโลกนะครับ แต่สำหรับประเทศไทยของเรานะครับ ก็อาจจะต้องยอมรับครับว่าต่อให้มีการถ่ายทอดสดมาอย่างช้านานนะฮะทั้ง MotoGP ทั้ง Formula วัน ทว่าในแง่ของความนิยมในวงกว้าง หรือในแง่ของการผลักดันผลิตนักกีฬานะฮะที่จะลงแข่งขันเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกพูดถึงมากนัก หรือยังไม่ได้มีการทำอะไรแบบจริงจังมากนักครับ สาเหตุมันอาจจะเป็นเพราะว่ามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันเป็นกีฬาที่อาจจะต้องใช้ต้นทุนสูงในมุมมองของคนไทยนะครับ เอาแค่รถสักคันหนึ่งที่ได้รับมาตรฐานในการแข่งขันระดับโลกเนี่ยมันก็มูลค่ามหาศาลแล้วครับ และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือวิทยาการนะฮะทั้งศาสตร์และศิลป์ถูกมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวมากครับสำหรับคนไทย อย่างไรก็ตามครับทุกอย่างต้องมีก้าวแรกเสมอ ย้อนกลับไปสักประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาครับ วงการกีฬาเจ้าความเร็วของเมืองไทยนะฮะเริ่มคึกคักขึ้นครับ โดยเฉพาะ MotoGP ครับที่มีสนามระดับมาตรฐานอย่างบุรีรัมย์ International Circuit ซึ่งเป็นหนึ่งในสนามของรอบปฏิทินการแข่งขันอย่างเป็นทางการด้วย การแข่งขันเกิดขึ้นจากการผนวกกำลังของหลายฝ่ายครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบรนด์มหาอำนาจในประเทศไทยอย่างสิงห์ที่ได้ให้การสนับสนุน MotoGP อย่างเต็มที่ทำให้การแข่งขันนั้นกลายเป็นที่จดจำของชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามามีส่วนร่วมในสังเวียนแข่งครับศึก MotoGP นะครับทำให้คนไทยได้เห็นว่าการจับมือของแบรนด์ที่เป็นคู่แข่งกันโดยตรงเนี่ยเกิดขึ้นได้จริงครับแต่ภาพที่ปรากฏออกมาจากการแข่งขันครั้งนั้น คือป้ายโฆษณาต่างๆของสิงห์ที่ยืนยันว่าพวกเขาพร้อมจะเป็นหัวหอกในการผลักดันมอเตอร์สปอร์ตอย่างเต็มตัวครับซึ่งเรื่องนี้นะต้องบอกเลยครับว่าสิงห์นั้นลงมือทำมานานแล้วครับพวกเขาเข้ามาเป็นแบรนด์ที่มีบทบาทในวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยเนี่ยอย่างยาวนานครับและพยายามขยายวงกว้างไปสู่การสนับสนุนการแข่งขันระดับโลกด้วยครับโดยเข้าไปเป็นผู้สนับสนุนหลักของการแข่งขัน MotoGP มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ หลังจากที่มีการเซ็นสัญญากับ Dorna Sport นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่คอยดูแลจัดการแข่งขันดังกล่าวและยังถือสัญญายาวมาจนถึงทุกวันนี้ครับดังนั้นเมื่อคุณได้ดูการแข่งขัน MotoGP นะครับคุณก็จะได้เห็นป้ายโฆษณาของสิงห์ประดับอยู่ตามจุดต่างๆทำให้เกิดภาพจำชัดขึ้นเรื่อยๆครับว่าสิงห์นี่แหละครับคือตัวแทนแบรนด์ที่ผูกพันกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตอันดับหนึ่งของประเทศไทยนอกจากนี้ยังก้าวไปไกลในระดับโลกอีกด้วยครับครั้งหนึ่งครับคุณวรวุฒิ ภิรมย์ภักดีนะครับผู้บริหารของสิงห์ได้เปิดเผยเมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับโดยกล่าวถึงเรื่องของวิสัยทัศน์ครับบอกว่าแนวทางของเราเนี่ยนะครับคือจะเป็นแบรนด์เบียร์ระดับโลกและความร่วมมือครั้งนี้เป็นการเผยแพร่แบรนด์ไปทั่วโลกผ่านกีฬาที่ใช้ความเร็วเทคโนโลยีและนวัตกรรมเราตั้งตารอฤดูกาลที่รอคอยกับ MotoGP อย่างใจจดใจจ่อมองไปไกลถึงขนาดนั้นเลยครับและเมื่อลุยทั้งทีแล้วก็ต้องไปให้สุดใช่ไหมฮะเพื่อผลักดันทำให้เกิดกระแสที่คงอยู่ถาวรในเมืองไทยให้ได้ครับหนึ่งปีถัดจากนั้นครับก็เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักของ MotoGP ดังนั้นหลังจากผ่านไปหนึ่งปีครับที่เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักของ MotoGP สิงห์ก็ขยับก้าวสำคัญอีกครั้งครับด้วยการรุกคืบเข้าสู่วงการ Formula วัน ซึ่งเป็นการแข่งขันรถสุดหนึ่งที่แรงและเร็วที่สุดในโลกนั่นเองครับจริงๆแล้วในช่วงปี สองพันเก้า นะครับสิงห์เคยเข้ามาสนับสนุนทีมแข่งรถ Formula วันระดับโลกอย่าง Red Bull Racing มาแล้วครับณจุดนั้นเนี่ยถือว่าเป็นของใหม่สำหรับคนไทยเลยครับแต่สิงห์ก็พยายามที่จะเชื่อมโลกของมอเตอร์สปอร์ตให้เข้าใกล้กับวิถีการดูกีฬาของคนไทยมากขึ้นย้อนกลับไปตอนนั้นนะครับถือว่าน้อยคนมากครับที่จะรู้ว่าทำไมรถ Formula วันเนี่ยจึงเป็นรถแข่งที่เร็วที่สุดในโลกกลไกนวัตกรรมวิธีการเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันเหนือกว่ารถแข่งธรรมดาอย่างไรจุดนี้ครับที่สิงห์ให้ความสำคัญอย่างมากพวกเขาจึงได้จัดนิทรรศการขึ้นมาครับในชื่องานที่เรียกว่า สิงห์ เอฟ วัน Exhibition โดยให้ความรู้ด้านมอเตอร์สปอร์ตเต็มๆเลยครับแม้ว่านั่นจะเป็นเพียงแค่ก้าวเล็กๆนะครับแต่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการรันวงการ ได้เป็นอย่างดีครับ หลังจากนั้นครับสิงห์ก็เดินต่อครับไปสู่ตลาดโลกอย่างต่อเนื่องด้วยการสนับสนุนคิมี่ไรโคเนนครับยอดนักขับฟอร์มูล่าวันชาวฟินแลนด์ซึ่งเคยมีดีกรีเป็นแชมป์โลกเมื่อปี สองพันเจ็ด มาแล้วนะครับ การได้นักแข่งระดับ big name แบบนั้นครับเข้ามาเป็น brand ambassador เนี่ยถือเป็นจุดสำคัญครับที่ทำให้สิงห์สร้างภาพจำกับวงการ เอฟ วัน ได้ในทันทีเลยครับ ไม่ใช่แค่ผลักดันนักกีฬาต่างประเทศเท่านั้นนะครับ สิงห์ยังคงสนับสนุนนักกีฬามอเตอร์สปอร์ตของไทยอีกหลายคนครับเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพาชื่อของนักกีฬาไทยเนี่ยไปสู่ระดับโลกให้ได้ นอกจากนี้ครับยังไม่ลืมสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือการสร้างรากฐานสร้างพื้นฐานและก็สร้างความนิยมครับให้กับบรรดาเด็กไทย โดยการให้คิมิไรโคเนนนะครับมาที่เมืองไทยครับเพื่อร่วมแชร์ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เห็นว่านักแข่งระดับโลกเนี่ยมีวิธีคิดและเคล็ดลับในการแข่งขันอย่างไรบ้าง โดยครั้งนั้นนะครับคิมิไรโคเนนมาร่วมงานที่เรียกว่าสิงห์ Junior Kart by คิมิไรโคเนนครับและความรู้ของเขาครับก็ทำให้กลุ่มเด็กกลุ่มใหม่เลยครับกลุ่มใหญ่รวมถึงผู้ปกครองนะครับได้เข้าใจ และก็มีมุมมองใหม่ๆแบบที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนครับเพราะนี่คือประสบการณ์จริงๆครับที่ไรโคเนนเข้ามาเปิดโลกอย่างแท้จริงประเด็นนี้ครับคุณวรวุฒิพิรมภักดีนะครับบอกว่าสิงห์ให้ความสำคัญในโครงการนี้อย่างมากครับ นั่นคือการสร้างพื้นฐานที่ถูกต้องตั้งแต่เด็ก ทำให้หลักเกณฑ์ของเด็กที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้นะฮะอาจจะดูแตกต่างจากหลายๆรายการ นั่นคือเปิดรับเฉพาะเด็กอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบ ปีที่ไม่มีประสบการณ์นะครับสาเหตุแบบนั้นคุณวรวุฒิบอกว่าหากมีเรื่องความแตกต่างทางด้านนี้นะครับมันก็จะไม่แฟร์กับคนที่ไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่ อีกประเด็นสำคัญครับเราต้องการฝึกเด็กๆให้มีพื้นฐานที่ถูกต้องเริ่มจากหนึ่งไปเรื่อยๆครับส่วนเรื่องอายุนั้นสำหรับการแข่งขันรถยนต์ นี่คือช่วงอายุที่เหมาะสมที่สุดแล้วครับเด็กเกินไป ก็อาจจะไม่ดีอายุมากเกินไปก็อาจจะไม่ทันการในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับเราจะเห็นได้ว่ามีการแข่งขันในระดับต่างๆเพิ่มขึ้นมากมายครับทั้งในระดับประเทศและก็นานาชาติแต่สิ่งหนึ่งที่เราขาดก็คือนักแข่งสายเลือดใหม่ที่ขึ้นมาแข่งขันนี่แหละครับด้วยเหตุนี้เราจึงได้จัดโครงการสิงห์คาร์ทคัพ by คิมิไรโคเนนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นั่นคือคำกล่าวของคุณวรวุฒิพิรมภักดีนะครับซึ่งกล่าวถึงเรื่องของแรงบันดาลใจในการสร้างนักกีฬามอเตอร์สปอร์ตรุ่นใหม่ครับซึ่งพูดกันตามตรงก็คือตอนนี้นะฮะสิงห์กำลังประกาศศักดาในวงการของโลกความเร็วได้ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆครับนอกจากไรโคเนนแล้วพวกเขายังสนับสนุนทีม Ferrari และ Alfa Romeo Racing ด้วยครับอันเป็นต้นสังกัดของคิมี่ในอดีตและเหนือสิ่งอื่นใดในตอนนี้นะครับสิงห์ยังมีทีมมอเตอร์สปอร์ตเป็นของตัวเองด้วยครับช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาครับการที่สิงห์ตอกย้ำความเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนมอเตอร์สปอร์ตยิ่งทำให้เกิดภาพจำของคนดูกีฬาความเร็วในเมืองไทยมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยครับดังนั้นต้องบอกว่าภารกิจลุล่วงไปแล้วเปราะหนึ่งครับในการสร้างกระแสให้กับคนไทยได้เข้าถึง มอเตอร์สปอร์ตได้ง่ายขึ้น และก็สนุกมากขึ้น มันไม่ใช่เป็นกีฬาที่ไกลตัวคนไทยแล้วครับ และทำให้ทุกคนเข้าใจครับว่าทำไมครับกีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยจึงดูสนุกและควรเปิดใจกับกีฬาที่มีผู้ติดตามมากกว่า แปดร้อย ล้านคน ทุกอย่างกำลังเป็นไปอย่างสวยงามครับ และโดยเฉพาะยิ่งการแจ้งเกิดของอเล็กซ์ อัลบอนนะครับนักแข่งสัญชาติไทยที่ก้าวสู่เวที เอฟ วัน ในปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับกับทีม Toro Rosso และ Red Bull Racing ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเจ้าตัวจะหวนคืนสู่ เอฟ วัน อีกครั้งกับทีม Williams ครับไม่เพียงแค่โลกสี่ล้อนะครับในวงการรถสองล้อครับก็ยังมีนักบิดสัญชาติไทยที่เข้ามาประดับวงการเช่นกันนั่นคือชื่อของก้องสมเกียรติจันทราครับกลายเป็นชื่อที่คุ้นหูของแฟนๆ โมโต ทู อาจเป็นรุ่นรองก่อนที่จะก้าวสู่ MotoGP นั่นเองครับและในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับอีกหนึ่งคนที่เติบโตขึ้นมาก็คือเค เคมินคูโบะครับจะเป็นอีกหนึ่งนักซิ่งชาวไทยครับที่จะแข่งขันในรุ่น โมโต ทู นั่นเองการแจ้งเกิดของอเล็กซ์ อัลบอนสมเกียรติจันทราเคมินคูโบะทำให้ความนิยมและจำนวนผู้ติดตามมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับประกอบกับการผลักดันของสิงห์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่เราจะใช้คำว่ามอเตอร์สปอร์ตเริ่มใกล้ชิดคนไทยมากขึ้นแล้วครับขณะที่นักกีฬาไทยกำลังทำผลงานได้ดีมีจำนวนคนติดตามมากขึ้นให้ความสนใจมากขึ้นเหนือสิ่งอื่นใดนะครับสิงห์ยังคงชัดเจนในแนวทางในการเป็นแบรนด์ที่เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องมอเตอร์สปอร์ตครับทั้งหมดคือองค์ประกอบโดยรวมครับทำให้ทิศทางในวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยเรานะครับกำลังเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและชัดเจนครับซึ่งอนาคตหลังจากนี้เราก็ได้แต่หวังนะครับว่า จะได้เชียร์นักกีฬาไทยในวงการมอเตอร์สปอร์ตมากขึ้นครับฝากเรื่องราวตรงนี้ไว้ด้วยนะครับการผลักดันครั้งสำคัญของสิงห์ครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็ช่องทางของเรานะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok ครับแล้วก็ยังมีช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ